มีบะหมี่บะหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวบะหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากตัวไปเอาไม้แย่รูถูถูไถไถแสบแสบคันคันมันมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยเอาออกทีบะหมี่บะหมี่บะหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวบะหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากตัวไปเอาไม้แย่รูถูถูไถไถแสบแสบคันคันมันมันปนกันไปเอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยเอาออกทีเฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนก็เรียกเรเก้บางคนก็เรียกสกากาโดจิกแข่งจิกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้เฮ้ยนี่เพลงอะไรบางคนฟังแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามาบางคนเขาเรียกเรเก้บางคนเขาเรียกสกากาโดจิกแข่งจิกขาเขาเรียกสกาหรือว่าเรเก้ ไป
พอพอจะหาแชมป์ได้แล้วเอาสองคนนี้เข้าไป ขยับขยับมาอยู่ตรงกลางครับ ตรงกลางครับ อ่าหันหน้าไปด้านนู้นครับ อ่าตกลง ตกลงว่าสองคนนี้เราจะตั้งฉายาว่าตุ๊ดหรือไม่ครับ จะแก้ตัวไหม ไม่แก้ไม่แก้นะครับอ่าเพราะฉะนั้น จัดให้ไปเลย อ้าวเชิญครับ